สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ได้ไปแจ้งข่าวป้าแตนกับเพื่อนๆ YouTube นะฮะพอดีว่าเห็น เขากำลังทานข้าวกันอยู่ก็เลยไปแจ้งข่าวในเรื่องของกำหนดวันที่ จะมีการโอน โฉนดให้กับป้าแตน แต่มันจะมี point หนึ่ง คือโดยรายละเอียดเนี่ยก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนั่นแหละ ว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ป้าแตนอยู่ดีๆก็นึกได้ขึ้นมาแล้วก็บอกผม ว่าพี่เหน่งวันที่โอนเนี่ยที่ผมบอกมาเนี่ยทำไมมันเหมือนกับว่า มันอาจจะเป็นประเด็นได้นะเป็นวันอะไรเนี่ย เอฟ ซี ลองไปฟังดูในคลิปนะฮะ
เป็นข่าวที่ เอฟ ซี อยากจะฟัง
อ่าเป็นข่าว เอฟ ซี ที่อยากจะฟัง
ป้าหูชา
<laughs> เป็นข่าวให้ เอฟ ซี เผื่อว่า เอฟ ซี ที่ติดตามอยากจะอยากจะทราบข่าวนะ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยคือหลังจากที่ผมประกาศขายที่ไปเนาะ เมื่ออาทิตย์อาทิตย์ก่อนนี้เนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยป้าก็ได้ดำเนินการต่อ ผ่านมามาจนถึงตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็น ซื้อทิปหรือเปล่าโอนทิปหรือเปล่าเป็นเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
คอนเทนต์หรือเปล่า ขณะนี้ก็ขณะนี้ยังมองเป็นคอนเทนต์อยู่ไม่จะว่าไงนะแต่ว่ามันก็มันก็มีส่วนอยู่นะเพราะเราถ่ายคลิปไปด้วย
ทำ อ่า ทำสร้างกระแส อืม
แต่เป็นคลิปเรื่องจริง
อืมอืม
เรื่องจริงผ่านคลิป
ใช่ จริงผ่านจอ ก็ อ่า พี่ๆเอฟ ซี ที่ติดต่อจองมานะครับผมหลายๆท่าน ก็ โอนมาตอนนี้ก็คือเกือบจะทั้งหมดแล้ว นะครับเกือบจะทั้งหมดแล้ว แล้วก็คาดว่าประมาณช่วง ไม่เกินอาทิตย์หน้าก็น่าจะครบ ครบ เพราะว่าหลายคนที่เป็น เอฟ ซี ต่างประเทศ เวลาที่โอนมาเนี่ยก็จะใช้เวลาเนาะป้าเนาะ
ใช่ใช่มันจะยาก
อืม
บางทีต้องเขา
ต้องเป็นเอกสารเลยใช่ไหม
บางทีจะโอนเป็นหลักเยอะๆเองว่าเขาต้องถามว่าเงินจะไปไหนไปให้ใครทำไมถึงให้ทำไมอะไร
อืมอืม
ก็จะบอกเลยคือกว่าจะได้น่ะ
อืม
แม่บอกว่าบางทีอะเจ้าที่เขาถามจากต่างประเทศนะ
อ๋อ
ถามเหมือนกับเงินที่เราจะโอนให้เนี่ยไม่ใช่เงินเราอ่ะ
อ่า
เขาถามแบบห่วงไปต่างประเทศเนาะเราไม่รู้ระบบเขาหรอกเขาจะห่วงความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ถามเกลี้ยงกว่าจะได้กว่าจะได้แบบ โอนก็จะได้มาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออแล้วก็ยากมาก
เป็นแผ่นมา
แต่ก็ พยายามเต็มที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เอฟ ซี บอก
อ่า
อืม
ก็ยอด ก็จะมีส่วนของฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้สิบล็อกตัวนี้เนี่ยก็คือใกล้เสร็จแล้ว นะครับผม ก็เหลือประมาณอีกนิดเดียว ก็ไม่เกินอาทิตย์หน้าประมาณวันที่สิบก็น่าจะได้โอนให้ป้าแตน นะครับประมาณช่วงวันที่สิบประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็จะทำการก็คือเคลียร์ของเคลียร์ของ แล้วก็ในบ้านนาคาบุรี ก็จะขนของเอาไปเก็บ อะไรประมาณนั้น อืมขนบ้านขนอะไรไปด้วย
กับอำนาจเหรอ
เออ
กับอำนาจเลย
<laughs> ไม่ใช่
เหลือเหลือบ้านจะไปเถอะเหลือรั้วรั้วรั้วไว้เอารั้ว
เขารั้วไว้อ๋อ
เอารั้วไว้
ก็จะประมาณนั้นใน เอฟ ซี ก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่ากำหนดการใกล้ๆเนี้ยก็คือประมาณวันที่สิบนะครับ
ก็เป็นอันนั้นแหละที่เป็น เอฟ ซี ที่สอบถามมาเรื่อยๆป้าโอนหรือยังได้ใบเสร็จหรือยังอะไรหรือยังเนี่ยป้า
อืม อืม
เอฟ ซี จะเน้นมากเขาเป็นห่วง
อ่า
เป็นห่วงเราเป็นห่วงว่าทุกอย่างให้มันเรียบร้อยป้าก็ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มัน
<laughs> เข้าใจไหมแม่ เอฟ ซี เป็นห่วงก็พี่เหน่งก็แจ้งแล้วว่าเร็วๆนี้
<laughs> เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ฟ้าหลังฝน
หรือป้าถือเลิกเอาวันที่วันอะไรไหมค่อยว่ากันเนาะ
ป้าไม่ค่อยถือฤกษ์หรอกเพราะว่าป้าว่าอันไหนที่มันเรียบร้อยหรือมันคือวันดีแหละ
วันไหนก็ได้ อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้ามันเรียบร้อยหมดก็คือวันดีปั๊บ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 
อืม
เสร็จโอนแล้วเสร็จอะไรเสร็จนั่นแหละคือวันดี
อืม
ดีหมดทุกคนอย่าไปถือวันเลยแต่ก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าอย่าให้เป็นแบบมากเกินไปอ่ะการถือฤกษ์ถือยาม
อืม แซ่บบ่
อืมกระบองแนวเป่าไปกินไปว่าเท่าบางแง่
ประมาณนี้นะ
คือป้าบอกว่าฟ้าฟ้าหลังฝนเมื่อคืนเห็นไหมพายุแบบอย่างแรงเลย
อ่า ก็แต่ตกไม่นานนะ
มันตกไม่นานแต่พอดีเย็นอ่ะ
แป๊บเดียว
เย็น
ก็ประมาณนี้นะครับประมาณวันที่สิบ
อืม
กำหนดการโอน
วันที่สิบ
ที่ให้ป้าแตนครับ
สิบพฤษภาดีนะไม่ใช่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย
ฮะ
อืมถ้าสิบ
อ๋ออาจจะเป็นวันที่สิบเก้าอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกไม่ใช่อะไร
สิบกว่าสิบกว่า
เออ
<laughs> หรืออาจจะวันที่เก้า
เอาไว้ สิบเอ็ดอีกแล้ว
ตั้งบริษัทจับพลัดจับผลูก็สิบเอ็ดพฤษภาโอนที่ก็จับพลัดจับผลูจะสิบเอ็ดพฤษภานี่นะพี่เหน่งนึกไม่ถึงสิบพฤษภาพี่เหน่งบอกไม่งั้นโอ้โหยาวกันเลย
อ๋อ อ๋อ ไม่แต่ตั้งบริษัทนี่คือ
คือไม่รู้
คือไม่รู้จริงๆนะ
ว่าไม่รู้นะ
เออ
ว่าแป๊ะก็จัดการหมดคือไม่รู้จริงจนข่าวเขาออกอะไรถึงรู้ว่าฮะ
เราถึงมานึกถึงใช่ใช่
แล้วก็ไปรื้อถามแป๊ะใช่หรือเปล่าแป๊ะก็ไปรื้อเออใช่
เพราะไปแอป
ทุกคนแบบนั้นเลยหมดเลยอ่ะ
แป๊เป็นคนเป็นคนทำให้เป็นคนขอ
ใช่ใช่ คือเราก็แบบว่าไม่ได้คิดอะไรแกก็ไม่ได้คิดอะไรไง
อืมอืม
เอาจริงไว้ป้าแกบอกอ่าเรียบร้อยเลยไม่เป็นไรถือว่าเขาต้องการให้ให้เปิดวันนั้น
อืม อ่า
ไม่ถึงจะเป็นวันที่
วันดี
อืมถึงเป็นวันที่แบบว่ากำแพงแก้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
อืม
อีกอีกเจ็ดวันก็เปิดบริษัทครบกี่ปีสามปีใช่ไหม
ปกปักรักษาคุ้มครอง
อ่าอุ้ยขนขนลุกเลยอะ
สามละ สามละ
อืมขนลุกเลย
อยู่ๆก็บอกวันที่สิบนะ
งั้นงั้นก็
อยู่ๆก็บอกวันที่สิบก็บอกเฉียดเฉียด
ไม่สิบผมก็พูดประมาณนี้แหละสิบนิดนิด
วันสิบตรงกับอะไรสิบตรงกับอะไร
สิบ
ตรงกับวัน
จำไม่ได้ละ
วันนี้วันที่สี่
หกวันจันทร์ครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบวันศุกร์
สิบวันศุกร์
สิบวันศุกร์
โอ้
ดีนะ
วันศุกร์อีกแล้ววันดีอีกแล้ว
เออวันศุกร์ประมาณนี้
สิบเอ็ดวันเสาร์
เก้าก็ดีนะป่ะเก้า
หรือ
อืม
อ่า
วันไหนก็ดีหมดเลยแล้วเก้าเลย
อืม
บางคนบอกก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านมันจะดีก้าวพ้นประตูปั๊บโดนเขาชกตาเขียวออกมาไม่เกี่ยว
ก็ได้ตังค์เด้
ได้ตังค์ได้เจ็บด้วยไงวันไหนก็ได้
ก่อน
เนาะ
วันไหนก็วันดี
โอเคเนาะ
ครับผม
โอเค
พร้อมพร้อมไหม
ฮะคลิปนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ทุกคนประมาณนี้หมดป้าเพิ่งลงคลิปแรกไป
อืมโอ้มันจะแสบแน่นอนวันนี้
มามาเพียงมา
แสบเป็นแสบจักแสบบ่แสบบ่ตามบักทั่วแต่ต้น
เดี๋ยวได้ไล่ด้วย
จะมานี่แหละจะมาจำโพดจำโพดนี่ก็มีอยู่นี่
ว่ามันแสบเลยมองไทยๆนะ
มันแสบมันบ่
อืม แสบย่ำเล่มเนี่ย
อืม
อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพาสังก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ชูก้า หลับสบายไหมขอมือหน่อยอืม ขอมือขอมือ ดีแล้วตอนนี้เย็นๆไม่ร้อนแล้ว หืมไม่ร้อนแล้วนะ ไม่ร้อนแล้ว ปกติน้องชูก้าเขาจะแลบลิ้นนะ เอฟ ซี แลบลิ้นแล้วก็ ที่เย็นๆนะมีเยอะแต่ว่าน้องเขาจะอยากจะชอบมานอนแถวบริเวณนี้นะฮะ มันจะมีที่เย็นๆนะเยอะ บริเวณใต้ถุนของเอ่อบ้านน็อกดาวน์อะไรเงี้ยมันจะมีนงมีน้ำ ให้ให้เย็นอยู่ เอฟ ซี แต่บางทีน้องเขาก็เลือกที่จะนอน เอ่อบางจุด นี่ก็สบายแล้ววันนี้อากาศไม่ร้อนแล้ว